ในเมืองที่วุ่นวาย ลึกลงไปใต้ดินของสวนสาธารณะ มีอาณาจักรมดที่ยิ่งใหญ่หลบซ่อนอยู่ มดตัวเล็กที่เห็นคือมดงาน มีหน้าที่ขนอาหารและสร้างรัง ส่วนมดที่ตัวโตกว่านั้นคือมดทหาร คอยดูแลและปกป้องเหล่ามดงานจากอันตราย แต่นอกจากมดทั้งสองชนิดที่ว่ามาแล้ว ยังมีมดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งนั่นคือ มดนางพญา มดหนึ่งเดียวของรังที่บินได้ ผู้ดูแลปกครองอาณาจักรมดทั้งหมด นี่คือจิ๋ว มดงานจอมขยัน ผู้ทำหน้าที่ขนอาหารเพื่ออาณาจักร สัปดาห์นี้เป็นการขนอาหารในโซนสุดท้ายก่อนฤดูฝนจะมาเยือน เหล่ามดน้อยตื่นเต้นกันมาก เพราะโซนสุดท้ายนี้อยู่ติดกับค่ายฝึกของมดทหารที่มดงานทุกตัวชื่นชอบ มดงานช่วยกันขนอาหารจากพื้นที่เก็บเกี่ยวมายังโกดังกลาง ที่รวบรวมอาหารของมดทั้งรัง ประตูโกดังมีมดงานตัวโตสองตัวคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้มีสิ่งอื่นใดนอกจากอาหารเล็ดลอดเข้าไปได้ เพราะโกดังกลางเป็นหนึ่งในทางเชื่อมต่อตรงลงไปยังอาณาจักรมดได้ เสียงจากค่ายฝึกดึงดูดสมาธิของจิ๋วมาก ด้วยหน้าที่ที่ต้องทำเพื่อส่วนรวมทำให้จิ๋วตามใจตัวเองไม่ได้ แต่ไม่ใช่กับจอร์จ จอร์จเป็นมดงานที่รับอาหารต่อจากจิ๋วและยังเป็นเพื่อนสนิทของจิ๋วด้วย บ่อยครั้งที่จอร์จอู้งาน จิ๋วก็ได้แต่ทำงานหนักขึ้นแทนส่วนที่จอร์จทิ้งไป วันต่อมา จอร์จยังคงไปแอบดูค่ายฝึกเช่นเคย จิ๋วไม่บ่นอะไรและทำงานหนักต่อไป แต่ทว่ามดงานบางตัวเริ่มเลียนแบบจอร์จบ้างแล้ว หลายวันผ่านไปจากมดสองสามตัวที่ไม่ทำหน้าที่กลายเป็นมดงานกลุ่มใหญ่ จนสุดท้าย แม้แต่มดที่เฝ้าประตูโกดังกลางก็ยังไปแอบดูค่ายฝึกกับเขาด้วย จิ๋วได้แต่เศร้าใจและก้มหน้าก้มตาทำต่อไป เหตุการณ์ทั้งหมดถูกนางพญามดเฝ้ามองมาโดยตลอด และคิดว่าคงถึงเวลาที่จะสั่งลงโทษมดที่ไม่ทำตามหน้าที่ ไม่ทันที่นางพญาจะได้ออกคำสั่ง จู่ๆพายุฝนก็พัดกระหน่ำเข้ามาอย่างรุนแรง มดทุกตัวรีบวิ่งกลับเข้าไปในโพรงต้นไม้ ทางลงไปสู่ที่หลบภัยภายในรัง แต่จู่ๆพื้นดินที่มดทั้งหมดยืนอยู่ ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นโคลน มดทหารหลายตัวเริ่มจมลงไปในโคลน และขยับร่างกายอย่างยากลำบาก น้ำต้องเข้ามาทางโกดังกลางที่พวกมดงานเปิดทิ้งไว้แน่ๆ นางพญาคิด เมื่อเห็นว่ามดทหารเคลื่อนไหวไม่ได้ นางพญาจึงตัดสินใจบินออกไปเพียงลำพัง มดทหารตกใจ พายุฝนที่รุนแรงกระหน่ำพัดนางพญาจนมองแทบไม่เห็น มดทหารรีบลุยโคลนตามไป เศษดินและใบไม้ถูกพายุหอบพุ่งเข้ามาหานางพญาอย่างน่ากลัว แต่เพื่อมดทั้งรัง เธอต้องทำ เธอปิดประตูโกดังได้สำเร็จ แต่ เศษหินก้อนใหญ่กระแทกที่หลังนางพญาอย่างแรงจนเธอสลบไป นางพญาลืมตาขึ้นด้วยความเจ็บปวด แขนขวาของเธอขาด และปีกที่เป็นความภาคภูมิใจของเธอก็ไม่มีอีกแล้ว คลังอาหารทั้งหมดเสียหาย มดมากมายอาจจะต้องอดตายและหวาดกลัว ตรงหน้านางพญามีมดงานกลุ่มใหญ่คุกเข่ายอมรับความผิดอยู่ หนึ่งในนั้นคือจิ๋ว นางพญาจำได้และแปลกใจที่จิ๋วออกมายอมรับผิด เธอทิ้งหน้าที่ไปดูค่ายฝึกกับเขาด้วยเหรอ นางพญาถาม ไม่ครับ แต่ผมผิดที่ปล่อยให้เพื่อนๆทิ้งหน้าที่ไปโดยไม่ทำอะไรเลยครับ คำพูดจิ๋วทำให้นางพญาคิดได้ ว่าตนเองก็เห็นเรื่องนี้มานานแล้ว แต่ไม่ได้ทำอะไร ส่วนมดทหารก็รู้สึกตัวว่า เขามัวแต่ภูมิใจที่มีมดมาชื่นชม โดยไม่ตักเตือนเรื่องทิ้งหน้าที่เลย ถ้าเธอผิด พวกเราทั้งหมดก็มีส่วนผิดเหมือนกัน พวกเจ้าลุกขึ้นเถอะ นางพญาพูด หากเราทั้งหมดรู้ถึงความผิดของตนแล้ว อภัยให้กัน และมาช่วยกันทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันเถอะนะ นางพญาบอกกับมดทั้งหมด แล้วฤดูฝนอันยาวนานก็ผ่านพ้นไป แม้ต้องอยู่ต่อบนเศษซากความเสียหาย แต่เราก็ยังยิ้มให้กันได้ และพวกเราก็ร่วมมือร่วมใจสร้างอาณาจักรมดอันยิ่งใหญ่ขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้ง